ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธงสิบสองราศี ชาวราศีกัน รักคุด เงินสะดุด ต้องระวัง หมอลักษณ์ทำนายดวงของชาวราศีกัน โดยพยากรณ์ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูกันค่ะว่า หมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีกันเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ลัคนาชาวราศีกัน ดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินและความรัก โคจรเล็งกับดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวโทษทุกข์และกรรมวิบาก ดวงชะตากำลังเผชิญกับปัญหาการเงินและความรัก ใครที่เป็นโสดไม่มีคู่ก็โชคดีไป แต่ก็ต้องระวัง อย่าเปิดทางให้ใครเข้ามาในทุกกรณี ใครที่มีคู่ต้องระวังความสัมพันธ์ ต้องนิ่ง ให้อภัย ไม่ถือ เรื่องการเงินสะดุด ใช้จ่ายให้ระมัดระวัง ต้องตัดทุกช่องทาง ที่จะนำไปสู่การเสียเงินเสียทอง ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ